ดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับวชิอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะชีจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูรถนะคะเจ้าตัว4ประตู XLT นะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็น4ประตู XLT เกียร์ออโต้นะคะราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะและเราแปลงโฉมอะไรให้กับ ลูกค้าบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะเราใส่ ชุด F150 นะคะถ้าดูจากการชนด้านหน้าตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะคะ เถิบขึ้นมานะคะตัวนี้ก็ยังเป็นกระจังหน้าที่เป็นคำว่าฟอร์ดตัวใหญ่อยู่นะคะแล้วก็มีไฟตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ3จุด เรามาดูนะคะตัวนี้จะมีไฟตัว C ให้ลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้ ในชุด F150 ของเรา ข้อไฟหน้าค่ะสีดำ ถัดมาดูด้านข้างนะคะด้านข้างนะคะที่จะติด ตัวนี้เป็นคิ้วล้อ6นิ้วให้ลูกค้านะคะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ พร้อมด้วยยางนะคะแล้วก็แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายหยดน้ำสีดำพร้อมกับยางฮันคุกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นครอบแก้มโลโก้นะคะสีดำด้านถ้าเกิดปกติแล้วเดิมๆของเรานะคะตัวนี้มันจะเป็นสีโครเมียมนะคะชีก็จะเปลี่ยนให้เป็นดำด้านนะคะจะได้เข้าเซตกันแล้วก็ครอบกระจกมองข้างสีดำด้านเหมือนกันค่ะ นะคะมาดูด้านข้างกันนะคะตัวนี้นะคะติด ครอบเป้ามือจับกันรอยนะคะเป็นคำว่าเรนเจอร์สีดำด้านแล้วก็ตัวเปิดด้วยนะคะ ด้านในค่ะ ด้านในเราเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะพร้อมกับด้ายสีขาวนะคะ เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะ สวยมาก ด้านบนนะคะชีจะใส่ราวหลังคาให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะได้เข้าให้เป็นชุดแต่งมันจะได้ดูเท่ๆเนาะ มาดูด้านข้างนะคะตัวนี้ roll bar ชีจะเปลี่ยนให้เป็นไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือใส่แถมติดตั้งให้เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะเป็น roll bar แนวสปอร์ตนะจะเหมือนกับตัวไบแท็กอะค่ะ ไปดูด้านหลังกันค่ะด้านหลังนะคะตัวนี้ ติดตั้งนะคะก็คือจะมีข้อไฟท้ายนะคะตัวนี้ เพิ่มความเท่ให้และก็เพิ่มตัวนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะก็คือครอบกันชนให้เป็นสีดำค่ะตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะคะ แล้วก็เบ้ากันรอยปลายดาบนะคะ ค่ะแล้วก็เข้ามาด้านในนะคะตัวนี้นะคะของเราเนี่ยนะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะที่ชี้แจ้งไปด้านหน้าตัวนี้เป็นปี 2020 นะคะของเราจะเปลี่ยนเป็นจอนะคะ ซิงค์ใหม่นะคะ8นิ้วให้ลูกค้าด้วยสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็ดูไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะคะตัวนี้ มันติดไหม เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ครบหมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ระบบคำสั่งเสียงได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็นะคะตัวนี้นะคะ ราคาของเรานะคะจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะตามที่ชี้แจ้งไปนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของกระบะนะคะ XLT เกียร์ออโต้นะคะสามารถติดต่อมาได้นะคะโทรมาหาวชิได้เลยนะคะที่ 081-757-4446 นะคะหรือไม่จะ add ไลน์ ID มาก็ได้นะคะ wachi411 ค่ะที่มีโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดแล้วก็ชุดแต่งหน้า F หล่อๆแบบนี้ให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ